สวัสดีครับ กับผมนาย Yanwarut Kunapun รหัสนิสิต 611081111 ครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง การหมิ่นประมาท ทางอาญานะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันแบบง่ายๆ เรื่องการหมิ่นประมาทก่อนนะครับ การศึกษาเรื่องการหมิ่นประมาทคือต้องเข้าใจองค์ประกอบของความผิดทางอาญา และต้องทำความเข้าใจเรื่ององค์ประกอบของการหมิ่นประมาทไปตามลำดับนะครับ องค์ประกอบความผิดทางอาญา การที่จะเข้าใจบทบัญญัติเรื่องความผิด ขออภัยครับ ความหมิ่นประมาท ซึ่งอยู่ในประมวลกฎหมายอาญานั้น จำต้องเข้าใจองค์ประกอบความผิดทางอาญา ซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานในการวิเคราะห์องค์ประกอบ เรื่องการรับผิดทางอาญา ซึ่งก่อให้เกิดความผิดทางอาญา ต้องประกอบด้วยหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. มีการกระทำหรือไม่กระทำหรืองดเว้นการกระทำ 2. ครบองค์ประกอบภายนอกที่กฎหมายบัญญัติว่า เป็นความผิด 3. ผู้กระทำไม่มีอำนาจกระทำ 4. ผู้กระทำมีความรู้ผิดชอบหรือบังคับตนเองได้ 5. ผู้กระทำได้กระทำโดยเจตนาหรือประมาท ซึ่งเป็นองค์ประกอบภายใน 6. การกระทำนั้นกฎหมายไม่มีบทบัญญัติยกเว้นโทษหรือ ยกเว้นความผิดให้ มาดูข้อสังเกตกันนะครับ มีองค์ประกอบใหญ่ๆ2เรื่อง ที่มีความสำคัญคือ 1. องค์ประกอบภายนอกประกอบด้วยผู้กระทำ การกระทำ กรรมของการกระทำ ความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำและผลนะครับ 2. องค์ประกอบภายในประกอบด้วยเจตนา ประมาท และองค์ประกอบภายในอื่นๆ เช่น มูลเหตุชักจูงใจนะครับ วิธีวิเคราะห์ข้อเท็จจริง พิจารณาไล่ไปทีละข้อว่ามีครบตามที่กำหนดไว้หรือไม่ ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งก็ถือว่าไม่ครบองค์ประกอบความผิด ส่วนข้อที่ 6 หากครบองค์ประกอบทั้ง 5 ข้อแล้วมีกฎหมายยกเว้นความผิด หรือยกเว้นโทษให้ถือว่าครบองค์ประกอบความผิด แต่ได้รับการยกเว้นตามกฎหมาย เรามาดูองค์ประกอบของความผิด เกี่ยวกับการหมิ่นประมาทนะครับ มาตรา 326 ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่ 3 โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้นั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดหมิ่นประมาท ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ จากบทบัญญัตินี้แยกองค์ประกอบได้เป็น องค์ประกอบภายนอก 1. ผู้ใส่ความ ผู้กระทำการหมิ่นประมาท 2. มีการใส่ความ การกระทำการหมิ่นประมาท 3. ผู้อื่น กรรมของการกระทำคือผู้ถูกใส่ความ 4. บุคคลที่ 3 เป็นองค์ประกอบที่ทำให้เข้าตามมาตรานี้ 5. โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นได้รับความเสียหาย เกิดความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำและผล เกิดความเสียหายจากการทำหมิ่นประมาทนั้นโดยตรง มาดูองค์ประกอบภายในกันนะครับ มีการกระทำโดยเจตนา 1. เรามาดูการอธิบายขององค์ประกอบภายนอกนะครับ 1. ผู้ใส่ความผู้กระทำในบทบัญญัติระบุชัดเจนว่าผู้ใดซึ่งเป็นบุคคลที่มีความผิดและเข้าใจในการกระทำหรือตกใจในการกระทำของตน ผู้ใส่ความจึงต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่มีสติสมบูรณ์ กรณีคนวิกลจริตไม่เข้าองค์ประกอบนี้ เพราะไม่รู้ในสิ่งที่ตนกระทำไป 2. มีการกระทำใส่ความ การกระทำการหมิ่นประมาท คือการแสดงพฤติกรรมอันเป็นข้อเท็จจริงไป ในประการหนึ่ง ซึ่งของ ผู้ถูกหมิ่นประมาทอาจทำด้วยวาจา กริยาท่าทาง การเขียน การพิมพ์ หรือวิธีการใดที่ปรากฏเป็นภาพหรือเอกลักษณ์อื่นใดที่ทำให้บุคคลที่สามเข้าใจได้ว่าหมายถึงใคร ซึ่งอาจทำให้เสีย ชื่อเสียง ดูถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง เช่น หนังสือพิมพ์ลงข่าวนายดำทุจริตเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง การนำภาพดาราไปตัดต่อเป็นรูปโป๊หรือการนำเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตเป็นต้น นอกจากนี้เรื่องที่หมิ่นประมาท ต้องเป็นเรื่องในอดีตหรือปัจจุบัน หากเป็นเรื่องอนาคตต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับอดีตหรือปัจจุบัน แต่ถ้าเป็นเรื่องทำนายหรือคาดการณ์ถึงเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น ไม่ถือว่าเป็นการใส่ความ เช่น หมอดูลายมือ ทายว่าสาวกต่อไปนี้จะได้เป็นเมียน้อยนักธุรกิจชื่อดัง การกล่าวเช่นนี้ไม่ถือว่าเป็นการใส่ความ 3. กรรมของการกระทำคือผู้ถูกใส่ความ อาจเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล แต่ต้องทำให้เข้าใจในหมายถึงใคร หรือ เป็นการเฉพาะเจาะจงแม้บางครั้งไม่ได้ระบุชื่อออกมาแต่ทำให้เข้าใจได้ว่าใคร เช่น หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่ามีรัฐมนตรีคนหนึ่ง มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตเรื่องยา ทำให้เข้าใจได้ว่า หมายถึงรัฐมนตรีว่าการหรือช่วยว่าการ กระทรวงสาธารณสุขเป็นต้น 4. บุคคลที่ 3 เป็นองค์ประกอบที่ทำให้เข้าตามมาตรานี้ บุคคลที่ถูกหมิ่นประมาทต้องไม่ใช่ผู้ที่รับฟัง ผู้รับฟังโดยตรง หรือซึ่งเป็นกรณีดูหมิ่นซึ่งหน้า และบุคคลที่ 3 ต้องเข้าใจเรื่องราวที่ ได้มีการใส่ความ ถ้าบุคคลที่สามเป็นเด็กหรือบุคคลวิกลจริตไม่ถือว่าเป็นบุคคลที่สามตามความหมายนี้เช่น นางกใส่ความเรื่องนางสาวขซึ่งเป็นคนรับใช้ ด้วยการว่า ขโมยเงินของเจ้านายแต่พูดกับเด็กวัย2 ขวบถือว่าไม่เข้าองค์ประกอบตามข้อนี้ 5. โดยปกติ จะมีการทำ ละเมิดทำให้ผู้อื่น นั้นได้รับความเสียหายเกิดความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำและผล เกิดความเสียหายจากการทำหมิ่นประมาทนั้นโดยตรง จากการพิจารณาว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการทำหมิ่นประมาทนั้น ถ้าเป็นการเสียเกียรติหรือเสียชื่อเสียงหรือถูกดูหมิ่นหรือ ไม่พิจารณาจากความ รู้สึกนึกคิดของคนทั่วไป ไม่ใช่จากความรู้ของคนที่กระทำหรือถูกกระทำ ไม่มีการแบ่งระดับว่าการกระทำนี้เป็นการหมิ่นประมาทสำหรับคนชั้นสูง แต่ไม่เป็นการหมิ่นประมาทสำหรับคนชั้นล่าง อย่างไรก็ตาม ในการฟ้องคดีสามารถพิจารณาเรื่องความหมายของ หมิ่นประมาทได้2ประเภท ซึ่งมีผลต่อความจำเป็นการนำสืบตัวหรือไม่ดังนี้ ตัวของ คำพูดข้อเขียน หรือการสื่อความหมายนั้นเป็นการหมิ่นประมาทในตนเองได้ กรณีโจทก์ไม่ต้องนำสืบเช่น การกล่าวเป็นพวกเกย์ หรือลักเพศ คนล้มละลาย คนขี้โกง หรือเป็นโรคเอดส์ เป็นต้น ตัวของคำพูดข้อเขียนหรือการสื่อความหมายนั้น ไม่เป็นการหมิ่นประมาทในตนเอง แต่เมื่อพิจารณาประกอบกับส่วนอื่นๆในการสื่อความหมาย ทำให้เป็นการ หมิ่นประมาท กรณีนี้โจทก์ต้องนำสืบทำให้ เกิดความเสียหาย อับอาย หรือ ถูกดูหมิ่น หรือเหยียดหยามอย่างไร เช่น หนังสือพิมพ์ ทลงข้อความว่า นายกเป็นบิดาของเด็กหญิงพ ซึ่งถือนำมาไว้ข้างหน้า ข้างทาง ซึ่งถูกนำมาทิ้งในข้างทาง แต่ปรากฏว่านายกยังเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และไม่ได้เป็นบิดาของเด็กหญิงพกรณีนี้ย่อมทำให้นายกได้รับความเสียหายจากการนำเสนอข่าวนี้ ตัวอย่างจากหนังสือพิมพ์บางฉบับที่ลงข่าวเรื่องเด็กหญิงถูกนำมาทิ้งไว้ข้างทาง และมีผู้พบเห็น และแจ้งตำรวจเพื่อสืบหาพ่อแม่ที่แท้จริงของเด็กหญิง ดูองค์ประกอบภายในกันนะครับ มีการทำโดยเจตนา การใส่ความนั้นเป็นการทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง แสดงว่ามีการกระทำโดยเจตนา โดยรู้ถึงข้อเท็จจริงที่ทำให้ถูกหมิ่นประมาท ได้รับความเสียหายเสียชื่อเสียง มาดูมาตราต่อไปนะครับ มาตรา 237 ผู้ใดใส่ความผู้ตายต่อบุคคลที่ 3 และการใส่ความนั้น น่าจะเป็นเหตุให้บิดามารดาคู่สมรสหรือบุตรของผู้ตายเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท ต้องระวังโทษดังบัญญัติไว้ในมาตรา 236 นั้น ในมาตรานี้จะมีองค์ประกอบใกล้เคียงกับมาตรา 236 เพียงแต่เปลี่ยนองค์ประกอบที่ 2 จากผู้อื่นเป็นผู้ตาย และองค์ประกอบภายในที่มีผู้เสียหายเป็นบิดามารดา คู่สมรส บุตรของผู้ตายดังนี้ มาดูองค์ประกอบภายนอกกันนะครับ 1. ผู้ใส่ความผู้กระทำการหมิ่นประมาท 2. มีการใส่ความการกระทำการหมิ่นประมาท 3. ผู้ตาย กรรมของการกระทำผู้ถูกใส่ความ 4. ต่อบุคคลที่ 3 เป็นองค์ประกอบที่ทำให้เข้ามาตรานี้ 5. โดยประการนี้ทำให้บิดามารดาคู่สมรสบุตรของผู้ตายได้รับความเสียหาย เกิดความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำและผล มาดูองค์ประกอบภายในกันนะครับ มีการกระทำโดยเจตนา การใส่ความนั้นน่าจะเป็นการทำให้บิดามารดาคู่สมรสบุตรของผู้ตาย เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง กรณีตามมาตรานี้ผู้เสียหายคือบิดามารดาคู่สมรสหรือบุตรของผู้ตาย ดังนั้นผู้เสียหายจะฟ้องคดีได้ จึงต้องมีความสัมพันธ์กับผู้ตายตามที่กฎหมายบัญญัติว่ากล่าวคือ มารดา เป็นมารดาที่ทำให้เกิด ขออภัยครับ มีการทำให้เป็นการกำเนิดมารดาโดยสายเลือด กฎหมายรับรองให้เป็นมารดาที่ชอบด้วยกฎหมาย แม้มารดาจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับบิดาหรือยังคงเป็นนางสาวก็ตาม บิดาต้องเป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายกล่าวคือ ต้องจดทะเบียนสมรสกับมารดา ซึ่งจดหมายรับรองบุตรตามกฎหมายแล้วเท่านั้น คู่สมรสต้องเป็นคู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสกันเท่านั้น บุตรของผู้ตาย ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายกล่าวคือ เป็นบุตรที่เกิดจากมารดาโดยสายเลือด กรณีผู้ตายเป็นมารดา คือบุตรที่เกิดจากบิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย กรณีผู้ตายเป็นบิดา มาตรานี้บัญญัติสำหรับกรณีผู้ถูกหมิ่นประมาทเสียชีวิตแล้ว หมิ่นประมาทหลังจากเสียชีวิตแล้วเช่น หนังสือพิมพ์นำศพที่ถูกฆ่าข่มขืน มาลงในลักษณะอนาจารและลงภาพขณะผู้ตายยังมีชีวิตอยู่ หรือการลงรายละเอียดในข่าวที่ทำให้เข้าใจว่าผู้ตายเป็นใคร แต่หากเป็นกรณีที่ผู้เสียหายถูกละเมิด หรือ ถูกหมิ่นประมาทยังมีชีวิตอยู่ แต่ยังใช้ชีวิต ตามปกติแต่ เวลาต่อมา ได้เสียชีวิตก่อน การร้องทุกข์หรือการฟ้องคดีเป็นกรณีตามกฎหมายมาตรา 333 วรรค 2 ซึ่งบิดามารดาคู่สมรสบุตรของผู้ตายสามารถร้องทุกข์ได้ และให้ถือเป็นผู้เสียหาย การโฆษณาใส่ความเป็นเหตุเพิ่มโทษของมาตรา 326 และ มาตรา 327 นะครับ ต่อไปมาดูมาตรา 328 ถ้าความผิดฐานหมิ่นประมาทได้กระทำโดยการโฆษณาด้วยเอกสารวาดภาพหรือระบายสีภาพยนตร์ภาพหรือ ตัวอักษรที่ทำให้ปรากฏ ไม่ว่าด้วยวิธีใดๆแผ่นเสียงหรือสิ่งบันทึกเสียงบันทึกภาพหรือ บันทึกอักษรกระทำโดยกระจายเสียงหรือกระจายภาพหรือ โดยการกระทำป่าวประกาศด้วยวิธีอื่น ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท มาตรานี้เป็นเหตุเพิ่มโทษของมาตรา 326 และมาตรา 327 เพราะเหตุที่การหมิ่นประมาทนั้นได้มีการกระทำให้แพร่หลายไปสู่คนจำนวนมากและ ความเสียหายนั้นยากที่จะเยียวยาได้ มาดูองค์ประกอบภายนอกกันนะครับ 1. มีการใส่ความ 2. ผู้อื่น 3. ต่อบุคคลที่ 3 มาตรา 326 ต่อผู้ตายมาตรา 327 4. การกระทำนั้น ผ่านสื่อที่ทำให้ปรากฏและเข้าใจ ในความหมายได้โดยวิธีใดๆก็ตาม 2. เผยแพร่สู่คนจำนวนมาก มาดูองค์ประกอบภายในกันนะครับ มีการกระทำโดยเจตนาสื่อมวลชนพึงระมัดระวังในเรื่องนี้ให้ดีเพราะในข้อเท็จจริง ที่เกิดขึ้นเมื่อครบองค์ประกอบความผิดมาตรา 326 หรือมาตรา 327 แล้ว ก็มักจะเข้าองค์ประกอบตามมาตรา 328 นี้ด้วยเพราะ สื่อมวลชนมีลักษณะทำให้เรื่อง ที่มีการหมิ่นประมาทกันนั้นแพร่หลายไปยัง คนจำนวนมากอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามกรณีตามมาตรา 328 ผู้กระทำความผิดอาจไม่ใช่สื่อมวลชนเสมอไป แต่หากการกระทำนั้นได้มีการเผยแพร่กระจายไปสู่คนจำนวนมากเช่น แจกใบปลิวหมิ่นประมาททำให้นายกเสียหายหรือการพูดผ่านเครื่องขยายเสียงในที่สาธารณะที่ทำให้นายกเสียหายหรือ การส่งข้อความหรือภาพที่เป็นการหมิ่นประมาททางอินเทอร์เน็ตเป็นต้น ข้อยกเว้นแบ่งเป็น2ประเภทได้แก่ 1. ไม่ครบองค์ประกอบในการกระทำความผิดหมิ่นประมาทเป็นกรณีตามมาตรา 329 2. องค์ประกอบในการกระทำความผิดหมิ่นประมาทแต่กฎหมายยกโทษให้เป็นกรณีตามมาตรา 330 มาดูกรณีข้อยกเว้นนะครับ กรณีตามมาตรา 329 ไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาท การที่กฎหมายคุ้มครองให้เป็นเรื่องการคุ้มครองบุคคลที่ไม่ให้ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาท มีอยู่2กรณีคือ 1. เอกสิทธิ์เด็ดขาดได้แก่ เอกสิทธิ์เด็ดขาดตามรัฐธรรมนูญเช่น การคุ้มครองสมาชิกรัฐสภาในการกล่าวถ้อยคำหรือแถลงข้อเท็จจริงหรือแสดงข้อคิดเห็นใดๆในที่ประชุมรัฐสภา ผู้ใดนำไปฟ้องไม่ได้ แต่ไม่คุ้มครองกรณีมีการถ่ายทอดเสียงผ่านทางสื่อมวลชนและ ไปพาดพิงถึงบุคคลที่3ที่ไม่ใช่รัฐมนตรีหรือสมาชิกรัฐสภา ตามมาตรา 157 วรรค 2 และ วรรค 3 เอกสิทธิ์เด็ดขาดตามกฎหมายอาญาเช่นคู่ความหรือทนายของคู่ความซึ่งแสดงความคิดเห็นหรือข้อความในกระบวนการพิจารณาคดีในศาลเพื่อประโยชน์แก่คดีของตน ไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาท 2. เอกสิทธิ์ไม่เด็ดขาดเป็นกรณีตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 329 ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 329 บัญญัติเป็นข้อยกเว้นในกรณีที่ระบุได้ว่า ไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยมีอำนาจที่กระทำได้แต่การกระทำนั้นต้องเป็นไปด้วยความสุจริตและไม่รู้ว่าข้อความนั้นเป็นเท็จ ดังรายละเอียดต่อไปนี้มาตรา 329 ผู้ใดแสดงความคิดเห็นหรือข้อความใดๆโดยสุจริต 1. เพื่อความชอบธรรมป้องกันตนหรือป้องกันส่วนได้เสียเกี่ยวกับ ตนตาม ครองธรรม 2. ในฐานะเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติตามงานหน้าที่ 2. ติชมด้วยความเป็นธรรมซึ่งบุคคลหรือสิ่งใดอันเป็นวิสัยของประชาชน ย่อมกระทำ 4. ในการแจ้งข่าวด้วยความเป็นธรรมเรื่องการดำเนินการ เปิดเผยในศาลหรือ ในการประชุม ผู้นั้นไม่มีความผิด สำหรับเรื่องการหมิ่นประมาทที่กฎหมายยกเว้นให้ นอกจากเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 329 นี้แล้ว ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 423 วรรค 2 เป็นการยกเว้นให้ตามเอกสิทธิ์ที่ไม่เด็ดขาดนี้ด้วย โปรดดูรายละเอียดในเรื่องการละเมิด มาตรานี้ไม่ถือเป็นความผิดหมิ่นประมาทเพราะไม่ครบองค์ประชุมในเรื่องเจตนา เนื่องจากเป็นเรื่องที่กล่าวโดยสุจริต คือ เชื่อหรือเห็นว่าความคิดเห็นหรือข้อความหรือการสื่อความหมายนั้นถูกต้อง เป็นความจริงตามที่เข้าใจ การกระทำนั้นย่อมไม่ถือว่าเป็นความผิด 2. กรณีตามมาตรา 330 มีความผิดฐานหมิ่นประมาทแต่กฎหมายยกเว้นโทษให้ มาตรา 330 ในกรณีหมิ่นประมาท ถ้าผู้ถูกหาว่ากระทำความผิดพิสูจน์ได้ว่าข้อที่หาว่าเป็นการหมิ่นประมาทนั้นเป็นความจริง ผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ แต่หากไม่ให้พิสูจน์ ถ้าข้อที่หาว่าเป็นการหมิ่นประมาทนั้นเป็นการใส่ความในเรื่องส่วนตัวและการพิสูจน์จะไม่เป็นประโยชน์เพื่อส่วนรวม กรณีตามมาตรานี้ครบองค์ประกอบทั้งในเรื่ององค์ประกอบภายนอกและองค์ประกอบภายใน แต่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ในข้อที่ 6 ของการรับผิดทางอาญา เพราะมีกฎหมายยกเว้นให้ หากพิสูจน์ได้ว่าข้อความหรือเรื่องที่หมิ่นประมาทนั้นเป็นความจริงดังนี้ 1. ผู้ที่ถูกหาว่ากระทำความผิด ผู้กระทำการหมิ่นประมาทต้องพิสูจน์ว่าเรื่องที่ตนได้หมิ่นประมาทไปนั้นเป็นความจริง ผู้กระทำหมิ่นประมาทไม่ต้องรับโทษ ยกเว้นโทษให้ 2. ข้อยกเว้นคือผู้กระทำการหมิ่นประมาทจะต้องรับโทษได้แก่กรณี 1. เรื่องที่หมิ่นประมาทเป็นเรื่องส่วนตัว กล่าวคือ ไม่ว่าเรื่องที่หมิ่นประมาทจะเป็นความจริงหรือไม่ก็ตาม ก็ห้ามพิสูจน์ เมื่อห้ามพิสูจน์ดังนี้แล้ว ผู้กระทำการหมิ่นประมาทจึงต้องรับโทษในเรื่องกฎหมายบัญญัติไว้ เพราะไม่ต้องการให้มีการเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น ซึ่งเป็นสิทธิส่วนบุคคล อันก้าวล่วงไม่ได้ แต่คนทั่วไปมักจะเข้าใจว่าเมื่อมีการหมิ่นประมาทในเรื่องส่วนตัว หากผู้ที่เสียหายพิสูจน์ได้ว่าไม่เป็นความจริง คนที่หมิ่นประมาทจึงจะต้องรับโทษ จึงเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ ดังนี้ขอให้ระลึกไว้เพียงว่า กรณีหมิ่นประมาทที่เป็นเรื่องส่วนตัว ยิ่งจริงยิ่งผิด หรือจะจริงหรือไม่ก็ผิดทั้งสิ้น 2. การพิสูจน์จะไม่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน กรณีอาจแบ่งได้สองนัย นัยแรกคือ ห้ามพิสูจน์เมื่อเป็นเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมหรือประชาชน 2. แต่ถ้าเป็นเรื่องที่หมิ่นประมาทนั้น แม้เป็นเรื่องส่วนตัวแต่เป็นการเปิดเผยเป็นประโยชน์แก่ประชาชนก็สามารถพิสูจน์ได้ เช่น ประธานาธิบดีกมีความสัมพันธ์ ฉันชู้สาว กับหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของตน แม้จะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ผู้นำจะต้องมีจริยธรรมในการ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดังนั้น กรณีนี้อาจถือได้ว่าเป็น เรื่องส่วนตัว แต่การพิสูจน์จะเป็นประโยชน์แก่ประชาชน ผู้ที่หมิ่นประมาทจึงสามารถพิสูจน์ว่าเป็นความจริง หรือให้ตนได้รับการยกเว้นโทษได้ กรณีข้อยกเว้นตามมาตรา 330 วรรค 2 ในเรื่องส่วนตัวนี้ต้องพิจารณารวม กันทั้ง 2.1 และ 2.2 เพราะในบทบัญญัติตาม มาตรานี้ใช้คำว่าและ ความผิด ฐานหมิ่นประมาทเป็นความผิดที่ ยอมความกันได้ ถ้าผู้เสียหาย ใน ฐานะ หมิ่นประมาทร้องทุกข์ให้บิดามารดาคู่สมรสหรือ บุตรของผู้เสียหายร้องทุกข์ได้แต่ไม่ถือว่าเป็นผู้เสียหาย ตามมาตรา 333 วรรค 1 ความผิดหมิ่นประมาทเป็นเรื่องความผิดส่วนตัวหาก คู่ความสามารถทำความเข้าใจ และมีการยอมรับผิดหรือประนีประนอมยอมความกันได้ ก็เป็นสิ่งที่ดี การยอมความทำได้ ทั้งในศาล เมื่อเริ่มดำเนินคดีไปแล้วหรือนอกศาลก่อนหรือระหว่างดำเนินคดี ส่วนกรณีตามวรรค 2ได้อธิบายไปแล้วในเรื่องของการหมิ่นประมาทผู้ตาย อายุความ มาตรา 96 ภายใต้บังคับมาตรา 95 ในกรณีความผิดอันยอมความได้ถ้าผู้เสียหายมิได้ร้องทุกข์ภายใน 3 เดือนนับแต่วันที่ รู้เรื่องความผิดเป็นอันขาดอายุความ เป็นการนับความเป็นขออภัยครับเป็นการนับอายุความ 3 เดือน ในการนับจากวันที่รู้ตัวและกระทำการนั้นและถ้าไม่ได้ร้องทุกข์ภายในระยะเวลาดังกล่าวเป็นอันหมดอายุความ มาดูข้อสังเกตกันนะครับ การที่อายุความในเรื่องนี้ค่อนข้างสั้นเนื่องจากเป็นเรื่องส่วนตัว และเป็นการกล่าวให้ร้ายกันซึ่งมีพยานบุคคลมายืนยันแต่หากปล่อยเวลาให้เนิ่นนานออกไปก็อาจทำให้เป็นการหลงลืมข้อเท็จจริง บางอย่างบางส่วนได้นะครับ สำหรับการนำเสนอนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ